สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนูเต้าหู้คั่วน้ำปลาเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ประหยัดลงทุนไม่ถึง 50 บาท แต่อิ่มอร่อยทั้งบ้านแน่นอนค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ เต้าหู้จำนวน 3 แผ่น ล้างทำความสะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นรูปลูกเต๋า จากนั้นผึ่งให้แห้งนะคะ ต้นหอมจำนวน 2 ต้น นำมาซอยสำหรับโรยหน้านะคะ กระเทียมเจียวเอาไว้สำหรับโรยหน้าเช่นกันค่ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช เตรียมไว้สำหรับทอดเต้าหู้ และไว้สำหรับคั่วนะคะ น้ำเปล่าประมาณ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ ก่อนอื่นเรามาทอดเต้าหู้ โดยขั้นแรกให้เตรียมน้ำมันให้ร้อนโดยใช้ไฟแรงสุดนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนเต็มที่แล้ว ให้ปรับไฟมาระดับกลาง จากนั้นค่อยใส่เต้าหู้ลงไปทอดนะคะ เมื่อใส่เต้าหู้ลงไปแล้ว ห้ามคนเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเต้าหู้เราจะไม่สวยนะคะ รอจนกระทั่งอีกด้านเหลือง ส่งกลิ่นหอม จากนั้นจึงค่อยๆกลับเต้าหู้นะคะ เมื่อทุกด้านของเต้าหู้สุกเหลืองได้ที่แล้ว ให้ตักออกมาสะเด็ดน้ำมันค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำซอสน้ำปลานะคะ โดยเราจะใช้ไฟระดับกลาง จากนั้นเทน้ำมันพืชลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และน้ำเปล่าประมาณ 6 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเคี่ยวให้ทุกอย่างเข้ากัน โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ เมื่อน้ำซอสของเรามีความหนืดข้นขึ้น จากนั้นให้ใส่เต้าหู้ลงไปคลุกให้ทั่วค่ะ คลุกเคล้าน้ำซอสกับเต้าหู้ให้ทั่วถึงกันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าได้ที่ทั่วถึงแล้ว เรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว และตามด้วยต้นหอมซอย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับประทานแล้วค่ะ เมนูเต้าหู้คั่วน้ำปลา เมนูประหยัด ทำง่าย นอกจากอิ่มท้องแล้ว ยังอุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำครัวค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ